ยอดอวบๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับจุ๋ม Parichat in Sweden อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายทะเลแห่งหนึ่งที่ภาคใต้ของสวีเดนนะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือ ก็มีผักอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะว่ามีผักอะไรให้เราเก็บบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
Kål i alla fall.
Har du hittat? <laughs> มีคนเจอแล้วนะคะ มีคนเจอผักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Rätt så stor och fin.
โอ้ย ใหญ่ด้วยเขาบอก เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือคะน้าทะเลนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บเลยค่ะ เก็บยอดยอดมันนะคะ เราจะเก็บยอดอ่อนนะคะ เก็บเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ ผักอันนี้เขาก็เรียกว่าคะน้าทะเลนะคะ ถ้าเป็นภาษาสวีเดนก็คือ Strandkål นะคะ รสชาติก็เหมือนคะน้าเลยค่ะ กรอบๆนะคะ แล้วก็จะขมนิดๆ เอาไปผัดน้ำมันหรือไม่ก็ เอาไปต้มจับฉ่ายนะคะ แทนผักคะน้าอร่อยมากเลยนะคะ ที่สวีเดนนี่ เขาจะมี เขาไม่ได้ มันมีบางที่นะคะ ที่เขาห้ามเก็บ Strandkål นะคะ ก็คือที่ Gotland กับ Blekinge นะคะ สำหรับที่นี่ก็เก็บได้ค่ะ แต่เราก็จะเก็บแค่พอกินนะคะ ไม่เก็บไปเยอะค่ะ ตอนนี้เราก็เจอผักโขมทะเลนะคะ เราก็จะเก็บเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะอันนาอย่าบังกล้องมามาสิ โอ้ยเดี๋ยวชนกล้องมามาเออ
Den där!
Med den vita.
Ja, den där som
ผักอันนี้ก็กินได้นะคะ เออเขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักโขมนะคะ
Mamma.
ผักโขมทะเล
Du menar den vita kiwin?
Ja, den där.
อันนี้ภาษาสวีเดนเรียกว่า
Du menar den?
อะไรนะ strandmålla นะคะ อันนี้ค่ะ ผักโขมทั้งสองอย่างเลยนะคะ
Mamma!
นี่นะคะ ผักโขมอีกกอหนึ่งนะคะ มีเยอะเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เราก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ เอาไปแกงก็ได้นะคะ ต้มผัดแกงอร่อยมากเลยค่ะ ตรงโน้นก็มีนะคะ ผักโขมทะเลนะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะ มันตายแล้ว
Jag är nog. Mamma,
หืม
där kom någon titta.
Norrsidan ner där är jättefint saltvatten.
อืม
Jag undrar om den eh, spaden.
ค่ะนี่นะคะ ก็คือผักโขมทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มทะเลเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เต็มชายหาดเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ก็จะเก็บไปแค่พอกินนะคะ จะไปต้มจิ้มน้ำพริกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ด้วยนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้กินสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ อร่อยมากเลยนะคะกรอบเลยนะคะต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พอใจแล้วนะคะสำหรับการเก็บผักที่ชายฝั่งแถบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะพาเด็กๆไปว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นชายหาดเขาจะเป็นทรายนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นจะเป็นหินนะคะ ก็ไม่เหมาะกับเด็กที่จะเล่นน้ำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่ที่ผักผักเกิดซะมากกว่านะคะ บริเวณที่เป็นชายหาดที่เป็นหินนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของจุ๋ม Parichat in Sweden นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของ Parichat in Sweden ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ